ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ผู้โดยสารปริศนา เรื่องราวเป็นยังไงครับพี่เต้ย
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องฝากเล่าจากคุณลุงคนขับรถแท็กซี่ท่านหนึ่งนะครับ
อืม
ขออนุญาตสมมติชื่อคุณลุงท่านเลยละกัน
ครับ
ว่าคุณลุงนุ คุณลุงนุเนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์ที่ท่านไปเจอมา ให้กับตัวผมฟังตอนที่ผมใช้บริการท่านแหละ
ครับ
ตอนที่ไปทำธุระที่หนึ่งแต่ช่วงนั้น พอดีว่ารถมันติดมากๆก็เลยหาเรื่องคุยกันก็เริ่มเปิดประเด็นไปครับเพราะว่าที่เห็นก็คือคุณลุงแกขับรถแท็กซี่ที่เป็นรถ
อืม
อี วี
เออ
ซึ่งมันก็เหมือนรถที่บ้านอ่ะเราก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแบบเดิมรถสันดาปอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
หลังจากที่พูดคุยกันเราก็ได้รู้ว่าตัวผมเองเป็นใครเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นนักเล่าเรื่องผีอะไรประมาณนั้นเนี่ยแกก็เออ
อืมอืม
เล่าเรื่องราวสาเหตุที่ทำให้ตัวแกเปลี่ยนมาใช้รถ อี วี
อืม
ซึ่งแกก็บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนี้เองให้กับผมฟัง
ครับ
โดยคุณลุงนุแกเล่าว่าตัวแกเองอ่ะขับรถแท็กซี่ของสหกรณ์ก็เป็นแบบที่พวกเราเห็นกันมาทั่วๆไป
ครับ
ตามที่เห็นกันบ่อยๆเนี่ยแหละครับ
อืม
โดยแกเลือกขับกะกลางคืนเพราะว่าช่วงตอนเช้าเนี่ย แกจะต้องช่วยแฟนขายข้าวแกงแถวๆโรงเรียนแห่งหนึ่งใกล้ๆกับ ที่พักของแกแถวๆลาดประดุก
อืม
เพื่อจะ นำรายได้ต่างๆเนี่ยไปส่งลูกสาวเรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
ก็จนเมื่อสงกรานต์ปีนี้แหละครับ ในคืนสุดท้ายของเทศกาล ก่อนที่ตัวแกเองจะหันรถกลับบ้านเนี่ยแกได้ผู้โดยสารจากตรงแถวๆข้าวสาร
อืม
ก็ขอให้ไปส่งแถวๆวัดสวนแก้วที่นนทบุรีแหละ
ครับ
ก็คิดว่าโอเคว่าถ้ามันเป็นนนท์เนี่ย เลยจากวัดสวนแก้วไปหน่อยออกไปนิดเดียวก็ถึงลาดประดุกบ้านแกแล้ว
อา
ก็กะว่าส่งเสร็จก็จะปิดจ็อบวันนี้แล้วก็กลับบ้านนอน
ครับ
หลังจากที่ไปส่งผู้โดยสารคนนี้เสร็จครับก็กำลังจะออกรถกลับบ้าน ตอนนั้นก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆได้แกบอกประมาณนั้นนะ แกกลับเห็นมีเด็กวัยรุ่นผู้หญิงนะครับอายุน่าจะใกล้ๆกับลูกสาวแกนี่แหละ
อืม
สะพายกระเป๋าเล็กๆใบหนึ่งสีดำๆแล้วก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากข้างทาง
อา
แล้วก็กระโดดโยงโยงโบกมือเรียกแกอยู่ไม่ไกล
อา
ตอนนั้นก็เห็นว่าเป็นผู้หญิง แล้วก็ตอนนั้นมืดแล้วด้วยเปลี่ยวอีกต่างหากด้วยความที่เป็นพ่อคน แกก็เลยจอดรถไปเทียบอะครับแล้วก็ ยังไม่ทันที่จะได้ถงถามอะไรกันน่ะ
อืม
น้องเขาก็เปิดประตูเข้ามานั่งที่เบาะหลังทันทีก่อนที่จะรีบบอกให้แกเนี่ยออกรถไปก่อนเลย
เออ
เหมือนลักษณะเหมือนน้องเขาหนีอะไรมาสักอย่างก็ไม่รู้แหละตอนนั้น
อืม
คิดไวๆเด็กสาว อยู่ในที่เปลี่ยวๆตอนกลางคืนเหตุผล เอาไว้ก่อนเลย
เออ
เพราะเผื่อว่าถ้าเกิดมีใครมาตามอะไรเนี่ยแกจะลำบากไปด้วย
ใช่
แกก็เลยทำตามอย่างที่ผู้โดยสารบอกเพราะเชื่อว่าน้องอาจจะมีอันตรายได้
ครับ
ซึ่งพอขับรถมาได้สักพักเดียวครับแกก็ถามว่าตกลงแล้วจะให้ไปส่งที่ไหน พอแกก็สังเกตว่า จากการที่ตัวแกเองชำเลืองมองผู้โดยสาร จากผ่านทางกระจกมองหลังนะครับ
อืม
น้องก็ยังคงดูตื่นเต้นไม่หายก็เริ่มระแวงแปลกๆว่าเฮ้ยหรือ ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าแต่ก็ไม่กล้าคิดอะไรเยอะก็ได้แต่ถามไปประมาณนี้ว่าเออ จะให้ไปส่งที่ไหนดี ก็ดีที่ผู้โดยสารตอบมาด้วยเสียงสั่นๆประมาณว่า ขอให้ช่วยไปส่งเธอที่บ้าน
เออ
กำลังจะถามต่อว่าไอ้บ้านเนี่ยมันที่ไหนล่ะ
เออ ๆ
น้องก็กลับร้องไห้สะอึกสะอื้นขึ้นมาก่อนที่จะกอดกระเป๋าใบนั้นเอาไว้แน่นเลย
อืม
แล้วก็พยายามขอโทรศัพท์มือถือของแกซึ่งติดไว้ตรงหน้าคอนโซลน่ะ ซึ่งแกเอาไว้ใช้จับ จี พี เอส ไปตามเป้าหมายต่างๆเวลาปักหมุด
ครับ
แกก็โอเค เหมือนกับอ่ะถ้าเกิดน้องเขาคงแบบไม่รู้ที่จะบอกยังไงก็ส่งโทรศัพท์ไปให้ ลุงนุกแกก็ รับโทรศัพท์กลับมาหลังจากที่น้องเขากดปักหมุด จี พี เอส ให้ครับ
ครับ
แล้วก็ถามน้องไปด้วยความเป็นห่วงตอนนั้นเหมือนกับ แกเอ็นดูลูกสาวคนหนึ่งประมาณนั้นแหละ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงร้องห่มร้องไห้อย่างเงี้ย
อืม ๆ ครับ
จะให้พาไปที่สถานีตำรวจก่อนไหม
อา
เพราะจากรูปการแล้วเหมือนน้องน่าจะหนีใครหรือ อาจจะโดนใครทำร้ายมาประมาณนั้น
อืม
แต่น้องไม่ได้พูดอะไรต่อครับก็ได้แต่ก้มหน้าร้องไห้ แล้วก็ขอให้พาตัวแกเนี่ยกลับไปส่งบ้านเท่านั้น ซึ่งตอนนั้นทางมันก็ค่อนข้างมืดแล้วก็ตัวแกเองไม่ค่อยชินทางตามที่ตัว จี พี เอส มันพาไปด้วย
ครับ
ก็เลยไม่ได้ทำความเร็วอะไรมากนะก็ได้แต่ ขับเรียบๆไปที่สำคัญก็ระแวงผู้โดยสารคนนี้มากๆเพราะว่าตั้งแต่ขึ้นรถมาแล้วก็กด
อืม
จี พี เอส ให้เนี่ยน้องก็ได้แต่นั่งก้มหน้ากอดกระเป๋าสะพายของแก ทำอยู่ท่านั้นแบบเดิมเลยสะอึกสะอื้นไปตลอดทาง กะจะให้บรรยากาศมันดีขึ้น
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงคิดคิดไปคิดมาก็เลยกะว่าเปิดวิทยุฟังแล้วกัน
เออ
แต่กลายเป็นว่าพอแกเปิดวิทยุปุ๊บ มันกลายเป็นซาวหมาหอนของรายการผีขึ้นมา
โอ้โฮ จังหวะ เออ
ซึ่งมันก็โอเคแหละมันเป็นรายการที่ตัวแกเองฟังแทบทุกวันนะครับตอนนั้นก็ดังขึ้นมา
เออ ๆ
บรรยากาศมันยิ่งทำให้บรรยากาศในรถมันแย่ขึ้นไปกว่าเดิมอีก
อืม ครับ
ไหนจะทางนี้มันมืดๆอีก น้องเองก็ดูเหมือนจะกลัวผู้โดยสารดูจะกลัวแล้วก็ร้องไห้หนักกว่าเก่าแกก็เลยตัดสินใจโอเคกูปิดแล้วกัน
โอ้ ปิดเถอะ <chuckles>
ตอนนั้นแกก็บอกว่าก็อยากจะเชิญลงอ่ะพูดจริงๆเพราะว่า
โอ้
ถามอะไรก็ไม่บอกทางก็เปลี่ยวมานั่งร้องไห้อย่างเดียวมันก็ระแวง
ครับ
แต่ตอนนั้นก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่ารับมาแล้วมิเตอร์ก็กดไปแล้วด้วย
อืม
แถมในสายตาของแกตอนนั้นน่ะ น้องมันก็เหมือนกับลูกกับหลานน่ะ
ครับ
ที่กำลังลำบากอยู่ด้วยแกก็เลยได้แต่ขับรถตาม จี พี เอส ต่อไป ซึ่งมันก็ดันพาแกไปตามทางที่แกไม่คุ้นเอาซะเลย
อืม
สองข้างทางเนี่ยมันค่อยๆลีบลงเรื่อยๆเหมือนเป็นถนนแบบถนนในซอยประมาณนั้นนะครับพี่เป้
อืม ๆ ครับ
ไม่นานมันก็เข้าไปถึงซอยที่มันเป็น เหมือนกับเป็นสวนจริงๆ สองข้างทางเนี่ยมันเริ่มมืด
เออ
มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดแทบจะหาบ้านคนไม่ได้
อ๋อ อืม
ถนนก็แคบลงแคบลง จะขับไวเหมือนตอนแรกมันก็ไม่ชินทางอีกก็เลยได้แต่ไต่ตามแมปไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะ รถมันจะ ค่อยๆขึ้นสะพานนะครับซึ่งก็เป็นสะพานคอสูงประมาณหนึ่ง
เออ
ขณะที่รถมันกำลังลงมันเนี่ยไฟหน้ามันสาดไป สาดไปข้างหน้าจนตัวแกเห็นว่ามันมีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ย ยืนอยู่ข้างถนน
อืม
กำลังโบกรถเรียกแกอยู่
ครับ
แต่แกมีผู้โดยสารอยู่แล้วอยู่ข้างหลัง แกก็เลยไม่ได้จอดรับก็รีบขับต่อไปประมาณนึงอ่ะขับไปได้ไม่เท่าไหร่
อืม
ก็เห็นว่ามีคุณตาอีกคนนึง
อืม
มาโบกรถแก ลักษณะคล้ายๆกับคุณยายคนแรกเลย ก็คิดในใจว่าเฮ้ยแกลืมกดมิเตอร์หรือเปล่า
เออ
ไฟไอ้ตัวไฟมันถึงได้ดับอยู่อะไรเงี้ยกลายเป็นรถแกว่างหรือเปล่า
เออ
ก็รีบหันกลับไปดูตรงมิเตอร์หน้ารถอ่ะ มิเตอร์มันก็ยังเดินอยู่
อืม
ตอนนี้ยิ่งงงหนักเข้าไปใหญ่เพราะว่า ลองชะโงกไปตรงท่านหน้ามันก็ไม่ได้ขึ้นไฟแดงว่าไม่ว่าง
ครับ
ไอ้ตอนเนี้ยมันขึ้นเป็นไฟแดงว่าไม่ว่าง
เออ
ไม่ได้ขึ้นเป็นไฟเขียวว่ารถว่างเหมือนปกติอ่ะ
ครับ
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณตาคุณยายสองคนมาโบกได้ ตอนนั้นคิดไปคิดมา เฮ้ยมันตีหนึ่งกว่า
อืม
ทำไมแถวนี้เขาปล่อยพ่อปล่อยแม่มาโบกรถกันได้ว่าทางเปลี่ยวๆด้วย
เออ
ตอนนั้นก็เลยเริ่มบ่นพึมพำไปว่า เอ๊ะหรือยังไงวะ
อืม
รถก็ไม่ว่างนี่หว่าแล้วมาโบกทำไม
ครับ
ซึ่งทันทีที่แกพูดเปรยๆไปแบบนั้นนะครับ น้องผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลังตอนแรกอะ
อา
ที่นั่งชิดอยู่ ริมไอ้ฝั่งซ้ายมือ
ครับ
น้องก็ค่อยๆลุกแล้วก็กระเถิบกระเถิบเข้ามาเรื่อยๆก่อนที่จะมานั่งอยู่ข้างหลังแก
อืม
ลุงนุกแกก็ด้วยความห่วงก็เลยถามไปประมาณว่าเป็นอะไรหรือเปล่าลูกไหวหรือเปล่า
อืม ครับ
มีอะไรบอกลุงได้นะก็ประมาณนั้นพยายามพูดพยายามคุย แต่กลายเป็นว่าพอพูดจบ ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ไฟหน้ารถอ่ะมันสาดไปเจอคุณยายอีกคนนึง
อืม
คนที่สามแล้วแต่คนเนี้ยแต่งตัวคล้ายๆกับคนแรกแต่ไม่ใช่คนแรกนะครับ
ครับ
คล้ายๆกันเฉยๆ
เออ ๆ
แกก็มายืนโบกเรียกรถแกอีกครั้งหนึ่ง ตอนเนี้ยแกก็ได้แต่มองมองแบบมองจกไปดูคุณยายท่านก็เหมือนกับมองเข้ามาในรถอ่ะ
อืม
แต่ก็เหมือนกับว่า คุณยายก็น่าจะเห็นนี่ว่ารถอ่ะมันไม่ว่าง
ใช่
ไฟมันก็ขึ้นแดงอยู่ จนตัวแกเองอ่ะมองผ่านไอ้ตัวกระจกมองหลังก็ยังคงเห็นคุณยายท่านน่ะพยายามกวักมือเรียกรถอยู่
อืม
ขนาดขับรถเลยมาแล้วคุณยายแกก็ยังโบกแล้วเนี่ยเรียกไม่หยุดไม่หยุดแกก็นึกขำในใจว่า พูดลอยๆไปประมาณมันคุยกับเหมือนกับพยายามจะคุยสร้างบรรยากาศให้กับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลังแกประมาณว่า นี่ถ้าเกิดโอ้โหรถแกเนี่ยเป็นรถเมล์สองแถวนะป่านนี้แกคงรับมาเต็มคันแล้วแหละ
อืม เออ เออ
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แกพูดด้วยแล้วผู้โดยสารเริ่มคุยตอบโต้กลับมาครับ
ครับ
เพราะว่าทันทีที่แกพูดจบเนี่ย อยู่ๆผู้โดยสารที่นั่งอยู่เบาะหลังแกก็กลับชะโงกหน้าเข้ามา แล้วก็ถามประมาณว่าทำไมลุงพูดแบบนั้นน่ะ
อา
ลุงจะรับใครมันไม่มีใครเลยนะ
อ้าว
พอแกได้ยินแกก็รีบตอบผู้โดยสารไปเพราะคิดว่าเออน้องเขาคงนั่งคุดคูก้มหน้าก้มตาอยู่อะก็อาจจะไม่ได้มองข้างทางก็เลยไม่ได้เห็นคนที่มาโบกอยู่แกก็บอกว่าเออมัน
อืม
มันมีผู้โดยสารมาเนี่ยเออมามีแบบคนมาโบกรถแกอยู่ทั้งสองสามคน
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่รับผู้โดยสารขึ้นมาเนี่ยแกก็เห็นคนโบกรถอยู่หลายคนแล้วนะ แล้วถ้ารับขึ้นมาได้เนี่ย รับขึ้นมาได้หมดทุกคนป่านนี้ ก็คงเต็มเบาะหลังไปแล้วแหละ
เออ
ทันทีที่แกพูดจบอ่ะ น้องมันร้องกรี๊ดแล้วก็ขว้างกระเป๋าสะพายในอกมันนะครับลงพื้นแล้วก็รีบปีนพุ่งออกมา
อุ๊ย อุ๊ย เออ
มันนั่งอยู่ตรงเบาะหน้าคู่กับแกจนตัวแกเองตกใจเบรกรถจอดเพราะว่าเฮ้ยอยู่ดีๆผู้โดยสารปีนขึ้นมาที่คอนโซลด้านหน้าทำไม
อือ ๆ ๆ
ตอนนั้นก็พร้อมกับตะคอกเอ็ดไปเลย เล่นบ้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวรถมันคว่ำคว่ำอะไรจะเกิดอุบัติเหตุจะทำยังไงกัน
เออ ๆ
แต่ผู้โดยสาร กลับชี้ไป ชี้ไปที่ด้านหลังแล้วก็มองไปที่กระจกหลังอะเหมือน ไม่วางตาแล้วก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ
ซึ่งพอตัวแกมองตามน้องมันไปอะแกบอกว่าแกกลับเห็นว่ามีคนแก่ เป็นสิบคนเลยพี่เป้
ทำไมอะ
กำลังเดินกระย่องกระแย่งอะตามรถมา
โอ๊ย เฮ้ย น่ากลัวว่ะเออ
ตอนนั้นน่ะ แกบอกว่าแกได้ยินแต่เสียงผู้โดยสารน่ะตะโกนแล้วก็เขย่าแขนแกบอกให้รีบออกรถออกรถ
เออ
มันมาแล้วรีบออกรถออกรถ แกก็หันไปถามผู้โดยสารน่ะกลับว่าเอ้ยใครมาอะไรเพราะว่ามันก็แค่คนแก่จะอะไรล่ะ
อืม ๆ อืม ครับ
เพราะว่าตัวแกเองก็ไม่เข้าใจว่าจะกลัวอะไรนักหนาก็แค่คนแก่เดินมาตามถนน
อื้อฮือ
แต่ยังไม่ทันจะได้ถามอะไรอะครับ
อืม ๆ
ประตูด้านหลังทั้งสองบานมันกลับเปิดพรึบออกมา
อา
ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเสี้ยววินาทีต่อมาประตูทั้งสองบานมันปิดปึ้งพร้อมๆกับที่แกเห็นว่าเบาะข้างหลังอ่ะ มันยวบลงไปตอนนั้นอ่ะผู้โดยสารแหกปากร้องแล้วก็วิ่งเปิดประตูออกนอกรถไปทันที
ยก เออ
แล้วสิ่งที่ทำให้แกช็อกที่สุดเพราะว่า พอแกมองตามไปตรงกระจกข้างอ่ะบานประตูที่คนอ่าผู้โดยสารผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันเปิดค้างเอาไว้อ่ะ
ครับ
แกบอกว่าแกเห็นเงาสะท้อนร่างคุณตาคุณยายอ่ะ คนที่เคยโบกรถแกแต่ตอนนี้ทุกคนอ่ะมันนั่งอยู่บนเบาะหลังหมดเลย
เออ ๆ โอ้ โฮ
รู้คนบอกว่าแกแหกปากร้องก็พยายามจะหนีออกจากรถแต่ประตูฝั่งแก
เออ ๆ
เปิดยังไงมันก็เปิดไม่ออก
อืม
แถมตอนนั้นอ่ะวิทยุในรถมันทะลึ่งเปิดเพลงงานศพขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเร่งวอลลุ่มดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นอ่ะสติสตังมันไม่เหลือสติอยู่แล้วแกก็กลัวจนแทบบ้า
โอ๊ย เออ
ไม่กล้าที่จะมองไปที่เบาะหลังหรือว่ากระจกหลังอีกต่อไปแล้วก็ตัดสินใจกระโดดข้ามกระปุกเกียร์พุ่งตัวออกไปจากทางประตูรถตรงฝั่งที่ผู้โดยสารมันเปิดค้างทิ้งเอาไว้
เออ ครับ
แล้วก็กลิ้งลงมาอยู่ข้างทางก่อนที่แกจะเห็นว่า รถแกมันค่อยๆไหลขึ้นไปบนสะพาน
อืม
ภาพที่แกเห็นต่อจากนั้นก็คือมันมีไฟอ่ะเหมือนรถสาดไฟสูงอ่ะสวนกลับขึ้นมา แล้วก็ทำให้แกเห็นว่าตรงเบาะหลัง ทั้ง
อืม
ทั้งสามเบาะของแกด้านหลังเนี่ย
เออ
มันเต็มไปด้วยเงาคนตอนนี้มันไม่ใช่แค่สามเงามันมีเป็นสิบ
โอ้โฮ
ก่อนที่แกจะได้ยินเสียงดังโครมแล้วก็สติแกก็ดับไป
อืม
ฟื้นมาอีกทีคือตอนที่ เฒ่าแก่เนี่ยมาปลุกแก
อืม
แล้วพอมองไปดีๆแกอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ
เฒ่าแก่ก็บอกแกเนี่ยว่ารถพ่วงอ่ะ ชนแท็กซี่ของแกจนตกคูน้ำ
อืม
แล้วจากที่ตำรวจสันนิษฐานก็เชื่อว่าลุงโนเองน่าจะกระเด็นออกมาก่อน
อืม
ก็เลยไม่ได้จมไปกับรถด้วย
ครับ
ไม่ได้เป็นอะไรมากก็โชคดีที่ว่า เจ้าของรถพ่วงเองเนี่ยยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทุกอย่าง
ครับ
แกก็เลยไม่ต้องควักตังค์ตัวเองชดใช้ให้กับเฒ่าแก่
อา
แต่ถึงอย่างนั้นเองเฒ่าแก่ก็จะไม่ให้แกเนี่ย ขับรถของแกอีกแล้ว
ครับ
ก่อนที่จะบอกแล้วก็สั่งให้แกเนี่ย ไปดูให้ชัดว่าคนที่มาติดต่อขอรับของอ่ะที่อยู่ในรถเนี่ย มันใช่ผู้โดยสารคนที่นั่งรถคืนนั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามันยังคงมีของมีข้าวของอะไรตกอยู่ในรถอยู่
อืม ครับ
หลังจากที่ตัวลุงนุแกรับยงรับยาอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็กลับไปกะว่าจะไปเก็บข้าวเก็บของที่อู่แล้วก็ รอดูเรื่องคนที่จะมารับของคืนนั้นด้วย
ครับ
แต่พอไปถึงอู่ครับก็กลับเห็นว่า ไอ้น้องผู้โดยสารคนนั้นน่ะ กำลังเดินสวนออกมาแล้ว แล้วพอเห็นแกน้องมันก็รีบยกมือไหว้ปลกปลกก่อนที่จะเดินปรี่ออกไป แกก็เออโอเคเบาใจว่าน้องมันคง เอาข้าวเอาของไปหมดแล้วก็คงหมดเรื่องหมดราวก็ไม่อยากจะฟื้นปล่อยหาตะเข็บอะไรเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว แกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าแกเจออะไรกันแน่
อืม
ตอนนั้นก็เลยได้แต่เดินเข้าไปในตัวอู่เขากะว่าจะไปเก็บข้าวเก็บของเพราะตอนนี้แกตกงานแล้วแหละ แต่พอเดินเข้าไปที่โต๊ะเจ๊แกกลับเห็นว่า ตรงข้างกล่องลังที่เอาไว้ใช้สำหรับเก็บข้าวของของผู้โดยสารที่ทำตกไว้เนี่ย
ครับ
มันยังคงมีไอ้กระเป๋าสะพายสีดำอันเล็กๆของไอ้ผู้โดยสารคนนั้นน่ะอยู่เลย
อืม
ยังอยู่ในลังอยู่เลยแกก็เลยรีบวิ่งเอาไปคืน ก็ดีที่ว่า วิ่งไปทันก่อนที่น้องอาจจะขึ้นรถแท็กซี่ไป
ครับ
แต่กลายเป็นว่าพอแกยื่นให้น้องน้องมันกลับตะโกนวีดวายแล้วก็ขว้างมันทิ้ง
อ้าว
เหมือนกับหวาดกลัวลักษณะอาการเหมือนกับวันแรกที่แกเจอเหมือนกับในคืนนั้นไม่มีผิด
เออ
ตอนนั้นน่ะเลือดมันขึ้นหน้าเพราะว่าน้องอ่ะเป็นต้นเหตุทำให้แกตกงานอ่ะไม่ได้ขับรถแท็กซี่แถมยังมาทำพฤติกรรมอะไรแบบนี้ด้วยด้วยความที่แกเป็นพ่อแล้วก็ลักษณะเหมือนเป็นลูกสาวอ่ะ
เออใช่ อืม
แกก็เลยแบบเฮ้ยมันเรื่องอะไรกันแน่ทำไมมาทำแบบนี้ก็อุตส่าห์เอาของมาคืนให้แล้ว
เออ
ซึ่งพอดูดีๆครับพอแกหันกลับไปมองตรงไอ้กระเป๋า ถือใบนั้นน่ะ มันกลับมีอะไรบางอย่างกระเด็นออกมา
อะไรอะ
กระเด็นออกมาจากในกระเป๋าสะพายใบนั้นน่ะซึ่งพอลุงนุกแกเดินเข้าไปหยิบดูจริงๆพี่เป้พอเปิดดูในกระเป๋าอะ
เออ
มันเต็มไปด้วยตุ๊กตาตายายเก่าๆที่เราจะเห็นกันตามศาลตายายอะเต็มในกระเป๋าไปหมด
เฮ้ย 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 เออ
ก็ตะคอกถามจี้ใส่น้องคนนั้นไปทันทีจนที่สุดแล้ว น้องมันร้องไห้แล้วก็ยอมเปิดปากเล่าถึงที่มาที่ไปว่า น้องอ่ะ มันท้ากับพวกเพื่อนๆเพราะความที่ตัวน้องเอง เหมือนกับว่าเป็นน้องใหม่เข้ามาในกลุ่ม แล้วเพื่อนเนี่ยก็ท้าทายกัน
เออ
ว่าจะทำคอนเทนต์พิสูจน์เรื่องผีกันโดยการ แอบขโมยตุ๊กตา จากศาลตายายต่างๆเนี่ย
เออ
จากบ้านเรือนต่างๆซึ่งตอนแรกอ่ะ น้องมันไม่ได้กลัวอะไรเลย ก็กล้าจะทำทุกอย่างก็ไปแอบขโมยตุ๊กตาศาลตายายจากที่นั่นที่นี่มา
อืม
จนตอนแรกเนี่ย ก็ไม่ได้คิดอะไรจนมาถึงศาลศาลหนึ่งหลังจากที่น้องเขาหยิบตุ๊กตาศาลตายายอ่ะกลับได้ยินเสียงว่าเอามาคืน
ครับ อืม
เขาตกใจนึกว่าคนจะไล่ก็เลยรีบวิ่งออกมาจาก ไอ้ตรงศาลตัวนั้นน่ะแล้วก็วิ่งมาที่ข้างถนน ก็มาเจอกับรถรถของลุงนุทันทีก็เลยรีบเรียกออกมาแล้วก็รีบบอกให้ลุงนุเนี่ย
อ๋อ เออ
ขับรถไปตอนแรกก็คิดว่า เออคนแก่มันคงตามมาอะไรประมาณนี้มาตามเอาข้าวเอาของคืน
อืม
ก็มารู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนที่ลุงนุเปิดวิทยุ เพราะว่าทันทีที่เปิดอ่ะ น้องมันบอกว่า น้องมันเห็นคนแก่ยืนโบกมืออยู่ริมถนนเต็มไปหมด
อืม อืม
ตอนนั้นก็กลัวคิดว่าน่าจะเจออะไรแล้วอ่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะรอด ก็เลยพยายามกระเถิบตัวจากทางด้านซ้ายสุดไปอยู่ข้างหลังลุงนุ
อืม อืม
เพราะคิดว่าโอเคแหละลุงนุอยู่ด้วยก็น่าจะไม่เป็นไร จนได้ยินว่าลุงนุทัก เรื่องว่าเห็นคนแก่ตอนนั้นน่ะ พอเจอว่าประตูรถมันเปิดแล้วก็เห็นว่ามีคนแก่เป็นสิบวิ่งมาก็เลยสติหลุดวิ่งไปอย่างที่ลุงนุรู้ทุกอย่าง
อืม ครับ
พอได้ยินนะครับเรื่องราวทุกอย่างลุงนุก็ค่อยๆลำดับเหตุการณ์มา
อืม
เข้าใจทุกอย่างแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับแก
ครับ
สุดท้ายความซวยเกิดจากคอนเทนต์ของไอ้เด็กคนเนี้ย
อืม
ซึ่งท้าทายกับเพื่อนแต่ซวยมาถึงแกแต่ด้วยความที่ แกก็มีอายุมากระดับที่เป็นพ่อของเขาครับหลังจากที่ดุดุไปประมาณนึงอ่ะ
ครับ
จนน้องเขาสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษขอโพยแกลุงนุก็เลยบังคับให้น้องเนี่ย เอาตุ๊กตาตายาย
อื
ที่ขโมยมาเนี่ย
ม ๆ ๆ ๆ
กลับไปคืนทุกศาลโดยแกจะไปเป็นเพื่อนเพราะว่าตอนแรกอ่ะน้องไม่ยอมเพราะกลัว
เออ
แต่แกบอกไม่ต้องกลัวตอนนี้มันกลางวันไปเถอะแกจะไปเป็นเพื่อน
เออ ครับ
ไปแล้วก็ไปกล่าวขอขมาลาโทษเขาด้วยเพราะว่าเท่าที่ได้ฟังแล้วก็ได้เจอกันมาทั้งคู่เนี่ย ถ้าน้องยังคงไปแบบลอยๆแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ยอมเอาไปคืนอ่ะมีหวังตามไปถึงบ้านแน่ๆที่สุดน้องก็ยอมทำตามอะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ค่อยๆพากันไป คืนไปตามบ้านต่างๆซึ่งก็ดีที่ แต่ละบ้านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรมากมายหลังจากที่น้องขอขมาลาโทษไปก็ จบลงพีคที่สุดก็ตรงศาลสุดท้าย ซึ่งเป็นศาลที่อยู่ใกล้จุดที่น้องขึ้นรถในคืนนั้น
อ ครับ
ลุงนุบอกว่ามันเป็นศาลเจ้าแม่ท่านหนึ่ง
โอ้โฮ
ซึ่งเป็นศาลตายายอยู่ข้างๆศาลเจ้าแม่ท่านเนี้ย
เออ
ท่านก็เลยตัดสินใจบอกให้น้อง รีบไปจุดธูปขอเข้ามา
อืม ครับ
ตอนนั้นน่ะ พอหลังจากที่เสร็จเรื่องเสร็จราวน้องกลับไปท่านก็คิดอยู่ในใจว่า ทำไมต้องเป็นท่านด้วยวะ
อืม
แล้วเนี่ยน้องมันมาทำวุ่นวายตัวท่านเองต้องเดือดร้อนน่ะก็เลยแอบอธิษฐานไป บอกว่าเออเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเป็นไปได้อ่ะ ก็น่าจะตอบแทนนะมั่งเพราะว่าท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยด้วย
เออๆ
แต่ต้องมาถูกหลอกเพราะว่าน้องมันทำแถมวันนี้ก็ยังพามันมาขอโทษขอโพยแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นก็กลับบ้านไปครับ ลุงนุเล่าให้ฟังต่อไปว่าคืนนั้นแกกลับฝัน สิ่งที่ฝันไม่ได้หวือหวาอะไรเลยแกฝันแกเห็นกทเลขรถ คันที่แกเจอเรื่องราวประหลาดนั้นเท่านั้น
เออ ๆ
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเอาลองไปซื้อลอตเตอรี่ดู กลายเป็นว่า
เออ
แกถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวทั้งหน้าแล้วก็หลัง
โอ๊ย
ก็เลยตัดสินใจเอาเงินก้อนนั้นน่ะออกมาดาวแท็กซี่ อี วี ตามที่ลูกสาวแนะนำและทุกครั้งที่แกผ่านไปยังศาลนั้นก็จะบีบแตรรถ
อืม
เพื่อเป็นการเคารพขอบคุณในสิ่งที่
อืม
ศาลนั้นทดแทนสิ่งที่แกทำให้ เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ โอ้ <chuckles> นี่คือ โอ้ย เฉลยที่เขาเรียกว่าบท บท บทสรุปหรือว่าจุดเฉลยทั้งหมด มันคือกระเป๋าใบนี้อะนะครับ เออ โอ้โฮ ทีแรกไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่วิ่งหนีอะไรมาก็แล้วแต่ ในช่วงเวลากลางคืนแบบเนี้ย สิ่งที่เราคิดเลยนะ สิ่งที่ผมคิดตามอะ มันคือน่าจะหนีพวกผู้ชายหรือหนี เนาะ พวก พวกกลุ่มกลุ่มเออ
ใช่ครับตอนนั้นคุณลุงเขาคิดประมาณนั้นจริงๆว่าน้องถูกล่อลวงมาหรืออะไรประมาณเนี้ย
เออใช่ คือช่วยไว้ก่อนน่ะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีอะ เออ เข้าใจถึงลุงคนนี้เลย แต่ว่าพอ พอ พอเข้ามาในรถ ขับไปตามทาง สิ่งที่มันแปลก ๆ ก็คือว่า เริ่มเห็นคนแก่โบกรถ ผมก็สงสัยเหมือนกัน ทำไมถึงเป็นคนแก่วะ ทำไมถึงเป็นคนแก่วะ จนสุดท้าย รู้เลยครับทำไม <chuckles> นั่นก็คือคอนเทนต์ที่น้องเขาไปทำมา โอ้โฮ เฮ้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ คอนเทนต์แบบนี้เข้าใจนะว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ท้าทายและเป็นสิ่งที่คนเขาอยากติดตามว่า เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไง แต่ ผมก็มีคำถามอยู่ว่า ถ้าเป็นแล้วอะ มันจะได้อะไรกลับมา มันจะมีแต่เรื่องเสียๆนะ
นั่นสิ
ใช่ไหม
มันจะคุ้มยอดไลค์ไหมก็ไม่รู้
เออ แล้วก็ที่สำคัญลุงนุแกยังโชคดีนะ ที่กระโดดออกมาจากประตูข้างซ้ายอ่ะ ไม่อย่างนั้นนะ อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องนี้
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วน้องคนนั้นก็ต้องกลับว่า นี่คือบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ กับการที่ทำอะไรแบบนี้ แผลงๆแบบเนี้ย โน่นะครับ โอ้ย คือคิดภาพตามนะ ผมคิดถึง คือหันไปดูกระจกหลังอะ แล้วมีแต่คนแก่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะ ช่วงเวลาเนี่ยตีหนึ่งเนี่ย ตีหนึ่งกว่าๆเนี่ย วิ่งตามกันมา เดินตามกันมาแบบกระย่องกระแย่งกันเป็นสิบสิบคนน่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้วครับ น่ากลัวเนอะ
จริงครับ จริงๆมันก็ไม่ควรจะมีใครมาโบกตั้งแต่ตอนแรกแล้วเพราะว่ารถแท็กซี่เวลามีคนน่ะแล้วกดกดไอ้มิเตอร์ยังไงมันก็เป็นสีแดงมันไม่ควรจะโบกแล้วอ่ะ
เออ อื ม แล้วเวลานี้ด้วยนะ นะครับ นี่แหละครับ คืออาชีพอาชีพหนึ่งที่เสี่ยงกับการเจอเรื่องแบบนี้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพ หรือเรื่องแปลกๆ เรื่องลี้ลับ เรื่องผีแบบนี้ครับ นี่คือโชเฟอร์ขับแท็กรถ เอ่อ ขับรถแท็กซี่นะครับ โอ้ย แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่แค่อยู่ในรถแค่นั้นเอง แต่เพียงแค่ว่าบรรยากาศอะมันตึงเครียดไปหมดเลย มันรู้สึกอึดอัดไปหมด กับการที่เปิดวิทยุก็จะมีเสียง <chuckles> เสียงหมาหอน พร้อมกับเสียงสวดด้วย ทุกอย่างมันมาหมด มันตึงมากครับ เข้าใจถึงลุงนุเลยว่า โห แบบ อืม เป็นยังไงครับเรื่องนี้ แต่ก็เหมือนเขาเรียกว่า สุดท้ายแกก็ได้สิ่งที่แกนะ เริ่ม เริ่มต้นใหม่กับอาชีพเดิมนะครับ นะ พี่เต้ยเนาะ
อย่างน้อยที่สุดก็ผมมองหน้าพี่เป้ว่าแกคิดดีมาตั้งแต่แรกอ่ะ
เออ ใช่
คนดีก็ผีอาจจะคุ้มแต่พอดีว่าไปคุ้มในเวลาที่ผีกำลังจะเอาคืนคนไม่ดีอยู่
อืม แกไม่รู้
แกก็เลยโดนหางเลขไปด้วยประมาณหนึ่ง
โอ้ <chuckles>
แต่ก็อย่างที่บอกครับหลังจากนั้นแกก็เลยไม่ได้ขับรถกะกลางคืนอีกเลยต่อให้มีแท็กซี่เป็นของตัวเองแกก็ขับแต่เฉพาะกลางวันอย่างเดียว
มี เออ อืม นี่คือจุดเปลี่ยน โอ้
ก็ดีครับเพราะว่าลูกสาวแกก็จะสบายใจขึ้นอย่างที่แกบอกก็คือ
เอา อืม อืม
มันก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ากลางคืนมันไม่ได้น่ากลัวแค่ผีอย่างเดียว
โอ้ ใช่ ผีคือน้อยกว่าคนเยอะเนาะ เออ
ใช่ครับเกิดไปล่อลวงไปชิงลงชิงรถอะไรมันไม่คุ้มกัน
ใช่ ๆ ถ้ากลับกันนะ แบบพลิกกันเลยนะ เรื่องนี้ไม่มีผีนะ เด็กคนนี้ขึ้นมาบนรถแล้วเป็นนกต่อ นี่คือจบเลยนะลุงนุ
ใช
ใช่ไหม
่
จบเลยนะ เออ
ใช่ครับ
เออ นะครับ จบเลยนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องนี้พี่เต้ยถ่ายทอดออกมาเหมือน เหมือนเดิมพี่สนุก ตื่นเต้นน่ากลัวเหมือนเดิมอีกแล้ว ขอบคุณมากๆนะพี่นะ
ครับผม
เออ เอา ก่อนที่จะวางสายไปพี่มีอะไรฝากไหมครับ
ก็ฝากติดตามช่องก๊อกก๊อกก๊อกครับขอให้
<chuckles> ครับ
ยอดฟอร์มันไปล้านสองล้านสักทีเราจะได้เติบโตไปด้วยกัน
อืม อืม ขอบคุณมากพี่เต้ย <chuckles> ครับ ผมจะรอวันนั้นนะพี่นะ <chuckles> แล้วก็เหมือนเดิม
ผมก็จะเล่าเล่าไปเรื่อยๆครับเล่ากับพี่เป้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ล้านกันนี่แหละ
อืม โอ้โฮ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันอีกนะพี่เต้ยนะ เออ ๆ แต่ว่า
พี่เป้ต้องสบายดีครับ
เออ แต่ผมไม่ ไม่ยืนคุยกับพี่นะ ผมต้องนั่งคุยกับพี่นะ
รู้เรื่อง
<laughs> ได้ครับพี่เต้ย ขอบคุณมาก แล้วก็กำลังสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
<laughs> เช่นกันครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ